เออนี่เนาะ นี่ซ่อนหน่อยเดียวนะโอ้ลงตื้นๆก็ได้เนาะ
เออ
งบงบใส่กะ
มือมันเข้าเลยมาเอาเนี่ยมา
ไหนก๊อกอะ
เอา
เอาปักอ้อมแต่นี่เอาใกล้ๆกันก็ได้ ตกเบ็ดปลากดกับปลาเหลืองพี่น้องปลาเบ็ดเหลือง เท็กซัสเนอะพี่น้องเนอะ โอ้อากาศที่ไรมานี่นะ ประมาณสิบแปดองศา อากาศ พอเด้อจะดึงปลากดไปจะ
ผมมีลมมื้อนี้บ่ได้เรื่อง
ว่ากระยามันได้ตอนไหนกระยาเอาไปปิ้งสดกินไปทอดสดอะไรกินนะ กินปลากดสดสด เอากุ้งเอากุ้งใส่ก่อนเราจึงซ่อนปลาซิวเนาะ
โน่โน่เอาปลาซิวมี
มีละมันต้องซ่อนเด้อเนาะมันต้องซ่อนปลาซิวนี่นี่
เอาเสียบเอา
แต่นะซ่อนปลาซิวนี่พี่น้อง อยู่阿拉斯加ได้สองหลังได้สองขั้นคนหนึ่ง เออ
อ๋อ
อยู่นี่จะเอากี่คันก็ได้เนาะ
เออ
จะใช้กี่ขอก็ได้
เออ
พยายามพยายามเอาปลากดเอาปลากดเอา
ลมแบบนี้ได้อยู่ปรากฏ
เออ
ลมไปตั้งพุ่น
ถ้าถ้าเป็นปลาขาวหันลมมันเข้าฝั่ง
ถ้าถ้าถ้าปลาขาวปลา ถ้าปลาน้อยเข้าอันมันบ่ทันปลาน้อยกินก่อนเด้
เออเขาโยนเพื่อปลาน้อยสวบก่อนเนาะ
เออ นั่นมันจึงบ่ได้
เขาเอาเอาใส่เหยื่อก่อนกะใส่เหยื่อก่อนแล้วก็ดึกไป
อ้าว
ใส่พองกันเลย
เอาปัก
อือฮะ ขึ้นเครื่องจาก阿拉斯加มานี่ประมาณเจ็ดชั่วโมงพี่น้องเจ็ดชั่วโมง
เจ็ดชั่วโมงพุ่นวะ
เออเออคันเขาตรงเลยบินตรงเลยหันประมาณหกชั่วโมง
โอ้จำไปหาว่า
ว่า ไปไปแอลกะไปแอลกะซ้ำฮาวายอ่ะเนาะ
หาว่า
ไป นั่นตา ตาอันตาเฮือนท่าเฮือนเป็นอย่างว่าสูงแน่บางครั้งน้ำมันขึ้นกะ
เออน้ำจำพูดเด้
เอายามยามใดมันน้ำขึ้นนั่น
นี่น้ำ เออก็น้ำขึ้นน้ำออก
โอ้ เอารถเขาจอดอยู่กันเนาะ ถ้าพอดึงปลาเนอะ เอาคันได้ปลาฝาได้เตาก็เอา เขาจะลองไปกินว่าเตาคันเตามันบ่ล้ำก็อย่ามันลองว่า เมื่อนั้นได้กิน
ปลาแห้งดี
ฮะ
ได้ปลาปลาแห้งดี
เออปลาฝาแห้งคักแล้วหมูเขาจะได้ปลาฝา อัน เตาตอนเขากินอยู่จังหวัดน่านน่ะล้ำขนาดนั้นน่ะเตาอันนั้นก็โอเคอยู่นะ
โอ้เตา
อยู่นี่คนบ่อยากกินเนี่ยมันหลาย
เตาอยู่นี่มันเหนียว
อยากเหนียวเหรอ โอ้เหนียวก็เอาตัวนุ่มกะ
อื บ่ฮู้นก
พยายามได้ปลาฝา ถ้ามันปลาน้อยมามากวนก่อนได้ปลาฝาได้เนาะ
อืม ปลาน้อยแล้วมันกินดึงก่อน
อืมปลาน้อยก็เอาไปทอด ปลาไปมาไกลๆ
พัดไปหม้อ
เออรถพัดออกเนาะ ทั้งไปทั้งฝากพวกนี้จะกินดีนั่นน่ะ
อืม โอ้ปลานั่นมีอยู่ด้วยนี่
เออเห็นเต้นนะเนาะ
ปลาลาดเมานะ ได้ตัวบักใหญ่ได้อยู่นี่นะ
โอ้ไว้เออ ตัวนั้นแหละมันล้ำน่ะ
ปลาลาดเมาตัวเข้า
เออ
เฮ้ย
ตัวนั้นคันได้ตัวนั้นคักขนาดเลยแหละ
อืม
หลังหลังขวาหลังขวา หลังเอาลงเมื่อกี้เนี่ย ยึกยึกยึกแล้วเงี้ยยึกเลย
ปลาน้อย
ปลาน้อย
บางเทื่อเหยื่อเหยื่อเหยื่อเก่านี่มันดึงง่ายนะ
ว่า
มันเอาเหยื่อไปกิน
เออแม่น่ะมันบางเทื่อเขาเขาดึกไปเขาแกงไปมันก็รุดก็มีนะ
อืม เหยื่อเก่า
เขาเอาแล้ว รุดแล้วที่
คือเขา
รุดแล้ว ติดบ่
เด้เด้เออ ติดบ่
<laughs> ลูกปลา ลูกปลา <laughs> เอาไปเป็นเหยื่อเอาเป็นเหยื่อ
เอออันนี้เราอัดลึกไว้นี่ปลาปลานั่นกินได้นี่
อย่าเออ บ่ตัดครึ่งตัดครึ่ง นี่เอาเป็นเหยื่อมันนะตัด
บ่ตัดผิดตัดผิดกฎหมาย
แม่นบ่
แต่ตัด
โอ้เขาบ่ให้ใส่นี่เป็นเหยื่อว่ะจ้ะเนาะ
นอนอน
เออเขาต้องใส่ปล่อยไว้ก็ได้เอา
เอาไว้นี่จักหน่อยเฮา
เอาไว้ไว้เป็นหมานเอาหมานมัน
จักหน่อยเฮาเอาขอใหญ่เกาะแล้วเอาลอยปลาไว้
เออ
ปลาใหญ่กิน
เอาหมานเอามัน
ปล่อยมาเหลืออาทิตย์
เอาเอาไว้มันหมานตัวนั้นเอาไว้มันหมาน
ลอกแคมนะ
อ๋อเขาแค่บอก
เออย่างเลาะ
โอ้เกือบลงน้ำได้
เขาบอกเอาเคยเกิดพูดเขาบอกเอา
โอ้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพ่อกันหยุดก่อน หยุดก่อนผมเชือกก่อน
ปลามาเราบ่เคยใส่น่าจะเถื่อเราลง
พอได้อยู่บ้านนี้นะพอได้ว่า โอ้เท่านี้ละโอ้สบาย ไปเอาลงเลิกก็ได้บ้านนี้ โอ้ก็เลยไปนี่จะได้หลายอยู่เนาะ แต่ตามหลาดแรกนี่ยังเห็น อย่าโอ้โหหลายหลายละ เอาเอาเอาไป
เอาไว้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 
เอาไป เอาไปมันแรง
โอ้มันโคตรยกยกยกเออ
ไปเลยไปเลย้
โอ ล้ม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 ขอลงต่ำ
เอาเอามือจับมือจะเอาคนงาม มันต้องมันต้องเนี่ยจะเอาวางเลย เอาวางเลยมันเอาวางวะ <laughs> สด สดเตือนสองเตือนกับเรือกินแล้วเนาะ <laughs> เดี๋ยวเอา <laughs> อันนี้ ปลาซิวนะเนาะเป็นเหยื่อนะ โอ้ เออทีละตัวนี้ทีละทีละตัวนี้เออดึงตัวละละดึง เอาเอาตัวนี้ออกกัน นั่นนั่นนั่น นั่น ไม่ปลาคดหรือปลาขาวแล้วนั่นน่ะ ได้ก็ เออปลาขาวน้อย <laughs> ปลาขาวน้อยเอาไปทอดกันแล้วมั้ง
ทอดกรอบ
ทอดกรอบย่า
นี่ละ
ย่างนะหม้อย่างย่างแดดเดียว
มาดึงแหละลาด เห็นบ่ปลาเก่ามันยังติดอยู่
เออมัน เดียวตัวเดียว
ปลาใหม่มัน
โอ้ตัวนี้กินดีไว้ตัวนี้ ตัวได้หมานมันจะหมานตัวนั้น พี่ก่อ โอ้ปลาน้อยเนาะมื้อนี้เนาะปลาใหญ่มันตันเข้าเลยเนาะ ครับปลาน้อยเนี่ยมันล่ำนะ เอาตัวนี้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  นั่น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  นั่น นั่นเอาตัวนั้นโยนลงกินเลยนะตัวที่สองนะ ดึงเข้าไป
โอ้ตัวนี้
เบาๆเหรอ
เพราะว่าเหยื่อเขาเสียบตึกปากกดเลยมันยาว
โอ้เนาะบางเรื่องมันชวบแต่ปลายเนาะ
สวบ
นี่นี่มันต้องใส่เหยื่อใหญ่นะคอเบ็ดเท่าน้อยนี่ได้อยู่นั่นตัวเราเอาอีกละตัวเราเอาอีกละ <laughs>
ต้องอะไรคันด้วย
อย่า นั่น
ต้องผู้หญิงนะเนาะ
เอ้ย
น้อยดึงนะเนาะ
เดี๋ยวสู้ยังเงินมาตัวปลานี่ตัวน้อยเนี่ย ปลาไฮบริดเดี๋ยวมันทำกับข้าวเนาะปลาใหญ่ฮะเนาะ เนี่ย กินได้ปลากินได้ปลากินได้ใส่ใส่ใส่ ติดละขนาดติดละขนาด เนี่ยๆเอาเนี่ยๆเนี่ย
ม่วนเนาะ
เดี๋ยวปลาปลาขาวแล้วนั่น จะได้ปลากดแล้วปลาน้อยมากินก่อนนะ
เขาได้ปลาใหญ่โอ้
ปลากดละปลากดละนะปลากดละนะ
โอ้
ปลากดละนะ
ปลาใหญ่เขาได้ปลาใหญ่แล้วบัดนี้
เออ
เก็บเบ็ดได้เลย
ฮะ
เก็บเบ็ดได้เลยเหยียบใส่
ข้ามค่ะข้ามค่ะ
บ่บ่
ข้าม มันยังเป็นปลากดหรือปลาฟ้าแล้วนะ เออ
โอ้ขาดแล้วสิ
บ่บ่ขาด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 
บ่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 ขาด ขาดขาดเขาได้ปลาใหญ่
ขาดบ่ขาดมันขาด ขาดเอาลงแล้วกินเลยเนาะตัวนี้เนาะ
ปล่อยเอาเลย
เออค่อยๆเอา โอ้ยังเป็นปลากดอยู่นี่
โนโนโนปลาลาดเมา
บ่
ปลากดมันบ่สู้นะนี่
เออปลาชนมันยึงๆไว้เนาะ นักๆไว้ปลากด ปลากดนี่จะให้อันกลางคืนมันออกใกล้ฝั่งน่ะ มาตกกลางคืน
โอ้สายเบ็ดน้อยนี่คอยดึง
เออ
คอยเล่นมันเมื่อย
เอาตัวนี้ก็เอาละตัวนี้ก็เอาละเอาละ
ยังไปวัน บ่บ่ไปวันกัน
อ๋อ
ไปวัน
อ๋อ
โอ้ยังไงแพ้อันนี้ฮะ
อืม ปลาไฮบริดก้า สงสัยไฮบริด ปลาขาวใหญ่ปลาขาว สงสัยแม่นปลากดปลากดมันจะดึงอีกแบบหนึ่ง โอ้กด
รถบ่
โอ้ปลากด
ปลากวางเหรอ
โอ้ปลากวางก็เอาเนอะปลากวางก็ล้ำได้ปลาม้านะปลาม้านะเออมาทางพี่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 โอ้ปลาม้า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 ปลากวางนะว้าวดึงขึ้นดึงขึ้น
กวาง
เออเอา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 
โอ้ก้อยก้อยปลา
บ่บ่เออเอากล้วยนำ
ก้อยก้อยก้อยปลา
เออเอาเอาขึ้นเอาขึ้นเอาจะไปปิ้งไปปิ้งเผาดึงขึ้นดึงขึ้นดึงขึ้น
ปลากวางปลา
ปลากวาง
ปลาเบ็ด
<laughs> บ้านเขาว่าปลาม่าเออบ้านเขาว่าปลาม่านี่นะนะอู้เอา
เด้อเด้อเด้อ
ยกดึงขึ้นอ่ะยามัน
เบิ่งเบิ่งเบิ่งเขาแกะเบ็ด
เอาขึ้นมาฟังก่อนนะว้าวโอ้ได้หลายลูกเลยนี่ว้าวเขาจะว่าเป็นปลากด
เอาอันเอาขี้มาเลย
เอาไว้จริงๆแปลงเบ็ดมันเอาขึ้นมาให้ล่างเนี่ยโอ้มันห้องดังออกออกโอ้เนาะบ้านเขาว่าปลาม่าเลยเนี่ยแม่เนี่ยปลาม่านะเนี่ยเนี่ยนะดูนะโอ้
โอ้โหปลากวางตัวใหญ่
ว้าว เออได้เรื่อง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 นี่โอ้ได้เรื่องได้เรื่องเออก้อยก้อยไปปิ้งเนาะปิ้งอย่าเลยเอาเอามาพี่มาไว้นี่อย่า
ว้าว
<laughs> maybe
อ่า
ten pound บ่ได้วะประมาณ ten pound บ่ <laughs> อย่าไว้หั่นแหละ I think about fifteen pound I think
How big is it?
I I think fifteen pound maybe อ่าฮะถึงบ่ฮะ fifteen pound
เออบ่
บ่ถึงบ่
ประมาณนี้นะ
ว้าว อย่าบ่เกินสิบห้าเนาะ
Hi.
ไอ้
Hello เออ
What kind is it?
กินน่ะนะ กินน่ะ
Drum drum
drum drum drum
อ่า twenty-seven inches.
yeah
Oh, wow. Can I take a picture of it?
yeah go ahead go ahead go ahead <laughs> go ahead
Yeah.
Oh my goodness.
<laughs>
Are you gonna eat it?
yeah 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 <laughs> drum drum
What kind?
drum drum D R U U U M เนาะ P เนาะ เออ
D R U M.
เออ M P เอ่อ drum drum something like that. Are you Mexican?
No, I am from Honduras.
Oh.
We are from Honduras.
อ่าฮะ
อ๋อ
เออเขาแล่นมาพอ ดึงกันเอาตัวนี้ปีนเหยื่อตัวนั้นเหยื่อมันเก่าน่ะตัวทางขวานี่นะ เอาแล้วเราเอาตากไปน้องตาก เรามาถอดขอบหม้อขนาดนี้
ดับเบิลดับเบิล
<laughs> เขาจะใส่สามสี่คอก็ได้เนาะ
ได้
ถ้ามันหวานเงินเนาะ
อืม
หลังปุ้นเหยื่อย่านรถละเหยื่อเหยื่อมันออกละป้านกเขาลายๆนะ ทั้งขวามือเขามัน
พวกนั้นยันเหยื่อหมดอ่ะกูบ่ดิ้น
เออเงียบเงียบไปนะตัวได้นั่นเนี่ยเราเหยื่อหมดแล้ว ปลาตัวใหญ่เนาะมื้อนี้เนาะ โอ้สองตัวได้น่ะ
น้องนี่ซ้ำนี่แหละ
โอ้มันจะลายเป็นจำนี่เนาะ
อันนี้ใหญ่แล้วล่ะซ้ำนี่แหละนี่
โอ้มันเป็นมันเป็นเจื้อมันจะอี้เนาะมัน แบบปลาหนามบ้านเฮาเนาะเนาะ
บ่บอลใหญ่ก็ใหญ่มีแต่เล็กแต่ว่าคนนี้ใหญ่น่ะ
โอ้ โอ้มันเป็นแต่
เล็กแถวนี้มันบ่ฮู้มันเป็นหยังบ่ใหญ่
โอ้ เออคันเขาอยากได้ปลาน้อยมาหนองนี่อีกแล้วเนาะคันน้องมาตัวน้อยเออ
เออ
หรือว่าบางเทื่อมันกินอยู่ที่อื่นเนาะคันเนาะมันกินอยู่จุดอื่นมันเป็น ปลานี่มันปักมือดีเลยพี่น้องเลยเนาะมันนั่น ขี้หลังมาเนาะ
อืม
ได้ปลากดสักตัวนี่ ตัวแรกมาปลากดไป คันข้าไปเที่ยวบุญวัด หลังนี้หลังนี้ นี่นี่ตานี่นี่
นี่วะ
เออเออ หลังสุด มันติดซ้ำ ตาตา ทั้งคนน่ะทั้งหลังอันน่ะนี่นี่นั่นน่ะนั่นเอาละเอาละเอาละ ตัวนี้ตา นี่
เออเนี่ยมันติดอย่างนั้นแล้ว
โอ้ที่เราเกิดเกิดที่ละ ตัวใดมันดึงแห้งๆกันมันลากแห้งๆป่าน้อยเนาะ แล้วเอาละตัวนี้อีกตัวนี้หลังขวางมือเอาเอาตัวนี้กัน นี่นี่ จะไปถอดกรอบอยากได้ปลากดก็บ่ได้สักตัวมั้งว่า มันที่ตาโตก็ไปตึกอันปลานิ่นบ่ตกเวทปลานิ่นก็ม่วนได้อยู่เมืองแซน
ตอนนี้อยู่บนโพนอยู่อันอันเซแนน
ย่าว่า
เอาไปเธอหนึ่งกับนันรวย
พ่นอัน
ได้บักหลายๆ
เออเขาว่าอันวานแหนี่ดึงบ่ขึ้นมั้งอะ
โอ้เฮาดึงจนบ่ขึ้นมันติดมาเฮาโกดึงบ่ขึ้น
ตัวใหญ่เนาะเขาตกขายก็ได้เงินเสือได้น่ะได้มือสองสามร้อยเหรียญสี่ห้าร้อยเหรียญก็มีนั่นน่ะต่อมือนั่นเอาแล้วพุ่นพุ่นตานี่ที่ใหญ่ตัวนี้นะดึงอ่ะตาตาดึงนี่นี่เนี่ยใช่
ลงไปมันก็เอาแล้ว
เออเออปลากดท่านกินปลาน้อยมันกินก่อนนี่เนาะปลาขาวกินก่อนนี่ถ้าเฮาข้างข้านขี่เครื่องบินนี่เขาจะมาเรื่อยๆอยู่ขี้ข้านนะข้านปัดเนาะ
เอาคือกัน
วนวนวนหลังที่สามหลังที่สี่
มันเสียวที่ข้านนั่งยนต์
เงาะหกเจ็ดชั่วโมงก็ว่าเนาะนั่นนะเขาอยากไปแอวเมืองลาวไทยก็ย้อนย้อนย้อนอ่ะเออเอามาใส่คู่ไปเลยยกให้เลย
บ่เอาอ้ายนำมานำได้อ้ายหยัง
ไอ้เคนเหรอบ่
อืมบ่
ไอ้แซมบ่
คน เออ
เออเรานั่น
ตูแชมป์ตัวโอเค
เออโอ้ยแค่ไอ้ไอ้แค่โอ้ยพุ่นเอาพุ่นใส่มือพุ่นไอ้แต่ใหญ่นั่นน่ะนวดนวดนั่นใหญ่นั่นน่ะเออวางกันนะ
ได้หรอกมันดึงเข่ง
พอลงราคาเอ่อได้เอาพยายามเอาเคลียร์ออกนั่นแหละก็ล้างเบ็ดอย่างละพอละพอกินพอละ เออพอละเอาเอาสิค่ายลงมานี่ก็พอละ มันหลายพอแล้วนะ ได้ได้ก้อยได้นั่นแหละได้ทอดอย่างนั้น
แซ่บ
โอ้แต่เอาปิ้งกันบ่บ่เท่าไรเนาะตัวใหญ่เนาะ
ปิ้งมันจิ้นมันจะแข็ง
มันอยากเป็นก้อนเป็นก้อนไว้บ่มีแต่เฮ็ดส้มไว้ซั่นนะเนาะเฮ็ดส้มก้อยลาบ
ต้มก้อย
ปลาน้อยนี่นะเนี่ยส้มหมดสุดยอดเลยนั่นน่ะปลาเขาตกนี่ปลาขาวนี่ ละละ เดี๋ยวเอาเอากับอันน้ำพริกน้ำผักเนี่ยป้าเท่าไหร่ทอดอันนะอัน เอาเนี่ยย่างแดดเดียวเหมือนของตัวนะ เอามากินวางเหมาะๆนี่นะ เอาสักสี่ห้าตัวพอละ
เดินเฮาบ่มีน้ำพักที่
บ่มี เอาเอาเอาตำอันนั้นนะมัน น้ำพริกอันเดียวหอมป้อมหอมนั่นก็ล้ำแล้วนะ ป้าเท้าเฮือลงไปกลางหนองพ่นนี่คือจะตึกมวนขนาดเนาะ สุดเลยแหละ มันมีท่าเฮือเอาเฮือลงเหรอ น้องนี่
เอาเหือเฮาหามลงนี่ก็ได้นะ
บ่อันที่เอาเฮือถอยลงนั่นนะ
เออมี
มันไปลงทางไหนน่ะ
ย้อนแม่นทางเหนือ
อ๋อ นี่คนน่ะนี่ นะ
ปลานี่เขาเอ็ดก่อยแซ่บ
เจ้าก้อย
ปลาเนี่ยก็
ปลาดำดรัมเขาดรัม
ปลา ปลาดำปลาดำ
เอาทองออกเลยออกจากตัว
ปลาดำปลาดรัมปลา
ดรัมเขา คุณน่ะใหญ่ๆเอาเอาตัว
จะได้มาเลย
เนี่ย อันหมอนั่นก็ตก
เนี่ย
ก่อน
ก่อยก็แซ่บเข้ามา
เนี่ยก้อยเราบอกเอาแกงบ่แซ่บเราบอกอยากกินมันอยากแข็ง
ก่อยก็ได้
เมื่อจะเอาปลาซิวทอดนี่เดี๋ยวปลาซิวไปทอด
เป็นมกก็แซ่บนะ
ย่าเจ้าหน่อยนะ
ไม่กวาดเอาอีกเนาะ
เราบอกว่าต้องตัดหัวออกเพราะทั้งหัวมีขี้ไส้เราบอก
เอ๊ะปลานี่ก็ทอดแซ่บ
ตัวนี้ชอบจะบึดไม้มาตัวเรื่องมาถึงมาถอดนอกไปกับคาสิโนมาก่อน
ทอด
เนี่ย เมื่อกี้ฝนตกเหรอ พออยู่อยู่เมืองนี่
อืม
เนี่ย
ถาม
ชีหอมก็รีดท้ายถ้าขายร้านขายยังมาอยู่พี่ตรงนี้ตัวเองเลย
ซื้อเขา
ลงพักหอมเลยนะ ย่า อย่าตกเบ็ดขาย มื้อหนึ่งได้สามสี่ร้อยดอลลาร์เลยไปไปเบิ่งผมอย่ายอมเข้าทางนี้ยอม เข้าทางนี้ มันออกเองแน่นะเขาปลูกไว้แล้วแล้วก็แต่ละปีมันออกเองเหรอ
เฮ็ดสวนตั้งใจเฮ็ดนี่คืองามอยู่ในนี่
นี่อย่า อันนี้ว่าขนาดมันออกเองเด้มันมันมันแกนเก่ามันตกแล้วก็มันก็ออกปลูกเทื่อเดียวแล้วก็แล้วเลยอืมอืมเอาตำเจียวเอาตามน้ำพริกกันพงปิดไว้แล้วพงปิดไว้
หอมขนาดจะกินแก้ว
น่าเอาไปตามน้ำพริก เก็บเก็บไปตามน้ำพริกเออไปไหมเอาหมดแล้วบ่เก็บไหมให้หักหักเอาเลยนะอันนั้นกระเทียมมันบอกไอ้กระเทียมอ่อนกันเอากินลาบปลานะพี่น้องเด้อจะมาลาบปลาจะทอดปลาไปคาสิโนกันทอดส้มปลาป่ะน่ะ
นี่ทอดเออสุม
ปลาเราปลาจะมาหมดอ่ะ
ทอดสมปลาเนี่ย
อ๋อหอมไหมเนี่ย
หอมค่ะ
อ่าโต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 อากาศก็ดีมื้อนี้นะอากาศก็เหมาะพอดีเดวิดล้างรถฮะนะ
ทอดสมปลามาเด้อไปอยาก
มามามาเนอะมาเนอะพี่น้องเนอะอากาศสุดยอดเด้อเท็กซัสยามนี้นะ
สมปลาอัน
ปลาตกมาเนี่ยส้มเนี่ยอย่างกินนั่น
อาจารย์ไปใส่ละนะไปไอ้โก้ปะ
ปลา
ก่อย
เนี่ยข้าวคั่วนะฮะน้อง
แค่ผสม
เนี่ย
ใส่หนังก่อนสิ้นใส่หนัง
ใส่ก้อยใส่หนังที่หนังงัวเนี่ย
จ้ะ
ใส่น้อยใส่ถั่ว
เอาอันนี้ก็ได้
อืมเอามาเนี่ยใส่อันนี้ใส่งัวอ่อนเลยพี่น้องโอ้มอนนะคนน่ะ
แซ่บทอด
ปลาตัวกินนี่นะปลาตัวใส่ใบนั่นหมดเนาะเครื่องผสม
ผักหอม ซิมมันเนาะค่ะ
อืม
มันคมเสียเพียมาใส่
เอา จอดมากัน
อ๋อจอนซิมมันเนาะ
อืมมันอืมมัน
ซิมมันค่อยเสียเพียใส่
กินไส้มั้งอืมยอดตั้งเหนืออืม
พอแล้ววะ
ลำลำ
พอแล้วปะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
พอเสียผักหอมใส่
อืมใส่ใส่ถั่วหมดเจ้า
อืมลาบใส่หนังก่อยใส่หนัง
อากาศตั้งนอกเหมาะเหมาะทอดส้มปลาทอดส้มปลาทอดไส้กรอกไม่ไส้กรอกพี่น้องเด้อมาเด้อมากินกันเอาเนี่ยเอาเถอะผมเหมาะโอ้
ก่อยใส่หนังแซ่บ
น่าสะดวก อือฮึ แสงมันงามจน
สองจาน
สองจานพอละสองจาน กดใส่อ่อนงามบ่ อ๋อหลับหลับหลับแบบนั้นเลย